โรงเรียนวัดสุนทรเทพคีรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขตสอง เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สองถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม มีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คน โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมทางกายโดยมุ่งเน้นให้ครอบคลุมทั้งสามกิจกรรม ได้แก่ กิจกรรมแบบแอโรบิก กิจกรรมออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงและความอดทนของกล้ามเนื้อ กิจกรรมออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความอ่อนตัว โดยมีการจัดกิจกรรมกายบริหารตอนเช้า ทุกวันพุธ เป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพทั้งกายและจิต เริ่มต้นวันด้วยการออกกำลังกาย กระตุ้นระบบไหลเวียนโลหิต เพิ่มพลังงาน และปรับปรุงความยืดหยุ่นของร่างกาย นอกจากนี้กายบริหารตอนเช้ายังช่วยส่งเสริมอารมณ์ที่ดี ลดความเครียด และเพิ่มความสามารถในการมีสมาธิตลอดทั้งวัน กิจกรรมยืดเหยียดกล้ามเนื้อตอนเช้าทุกวันจันทร์ เป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างมาก เพราะช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อและข้อต่อ ทำให้การเคลื่อนไหวร่างกายมีประสิทธิภาพมากขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยลดความเสี่ยงต่อการบาดเจ็บจากการออกกำลังกาย หรือกิจกรรมประจำวัน กิจกรรมทำเวรเขตรับผิดชอบตอนเช้า เป็นกิจกรรมที่กระตุ้นให้นักเรียนมีความกระตือรือร้น กระฉับกระเฉง และรู้จักหน้าที่ของตนเองมากยิ่งขึ้น กิจกรรมเล่นกีฬาตอนพักกลางวัน การเล่นกีฬามีประโยชน์มากมายทั้งต่อร่างกายและจิตใจ เป็นวิธีที่ดีในการออกกำลังกาย ซึ่งจะช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อและกระดูก รวมทั้งช่วยควบคุมน้ำหนักตัว ลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคเรื้อรังต่างๆ และยังช่วยพัฒนาทักษะการทำงานเป็นทีม การสื่อสาร การแก้ปัญหา เป็นทักษะที่สำคัญในชีวิตประจำวัน รวมไปถึงช่วยลดความเครียดและการเสริมสร้างสุขภาพจิตที่ดี กิจกรรมการจัดการเรียนการสอนรายวิชาพละศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ โดยครูผู้สอนจะให้นักเรียนยืดเหยียดกล้ามเนื้อก่อนและหลังทำกิจกรรม เพื่อเป็นการวอร์มร่างกายและอบอุ่นร่างกายให้พร้อมต่อการฝึกหรือการเล่นกีฬาต่างๆ หรือลดอาการบาดเจ็บจากการเล่นกีฬาได้อีกด้วย โดยรูปแบบการจัดการเรียนการสอนรายวิชาพละศึกษา เน้นให้ผู้เรียนได้มีพัฒนาการทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญาที่ดียิ่งขึ้น กิจกรรมขยับร่างกายระหว่างเรียน เป็นกิจกรรมการเคลื่อนไหวร่างกายระหว่างการจัดการเรียนการสอน เพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนมีความกระตือรือร้น และมีความแอคทีฟต่อการดำเนินกิจกรรมต่างๆ กิจกรรมการทดสอบสมรรถภาพทางกาย ทั้งภาคเรียนที่หนึ่งและภาคเรียนที่สอง ดำเนินการด้วยการชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูง วัดความอ่อนตัว วัดความแข็งแรงและความอดทนของกล้ามเนื้อส่วนบน วัดความแข็งแรงและความอดทนของกล้ามเนื้อหน้าท้อง และวัดความอดทนของระบบหัวใจและไหลเวียนโลหิต กิจกรรมแอโรบิก โรงเรียนมีชุมนุมแอโรบิก เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนรักการออกกำลังกาย มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง จากผลการดำเนินกิจกรรมทางกายที่หลากหลายของโรงเรียนวัดสุนทรเทพคีรี ผลปรากฏว่า นักเรียนรักการออกกำลังกาย มีความกระตือรือร้นมากยิ่งขึ้น มีพฤติกรรมเนือยนิ่งลดลง มีภาวะโภชนาการและมีสมรรถภาพที่ดียิ่งขึ้น